สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูต้นจิงจูฉ่ายค่ะ ต้นจิงจูฉ่ายในกระถางค่ะ จิงจูฉ่ายต้นนี้ปิ๊กได้สั่งต้นพันธุ์ของเขามาจากใน Lazada นะคะ ตอนแรกมาถึงก็ต้นเล็กค่ะ ปิ๊กก็ได้นำมาลงปลูกลงในกระถางนะคะ แล้วก็ได้ตัดกิ่งของเขานะคะ มาขยายพันธุ์ ลงมาปักชำอีก กระถางหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ปลูกลงในกะละมังค่ะ ปิ๊กใช้กิ่งของเขามาปักชำนะคะ เรานำใบของเขาไปใส่ใน ต้มเลือดหมูเกาเหลาอร่อยมากเลยค่ะ นะคะ ตรงนี้เขาจะแตกแขนงมานะคะ เราสามารถนำไป ปลูกไปปักชำได้เลยค่ะ ปิ๊กก็เพิ่งจะใส่ ขี้งัว บำรุงต้นให้เขาไปนะคะ งามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูคะน้าเห็ดหอมที่ปิ๊กได้ เพาะไว้นะคะ นี่คือ ต้นของคะน้าเห็ดหอมค่ะ ปิ๊กได้หว่านเมล็ดเขาไว้แล้วก็ได้มาแยกลงกระถางนะคะ นี่คือต้นของคะน้าเห็ดหอมทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมะละกอค่ะ เดี๋ยวรอเขาโตแล้วก็จะนำเข้าไปลงดินนะคะ ลงปลูกในแปลงเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ นี่ก็เป็นคะน้าเห็ดหอมเหมือนกันค่ะ และนี่ก็เป็น ข้าวโพดฝักอ่อนค่ะ นี่เป็นพริกค่ะ ออกลูกแล้วนะคะ ดอกเต็มต้นเลยค่ะ ติดดอกเต็มต้นเลย งามมากๆเลยค่ะต้นนี้ นี่ก็เป็นถั่วสีม่วงค่ะ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอได้กินอยู่นะคะ ดอกถั่วค่ะ ฝักที่เริ่มออกมาเยอะเลยค่ะ เราปลูกเองไม่ใช้สารเคมี รสชาติของเขาก็หวานกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ปลูกในบ่อซีเมนต์เหมือนกันนะคะ ปลูกบ่อเดียว ออกเต็มต้นเลยค่ะ เดี๋ยวปิ๊กจะให้เพื่อนๆมาดูผักชีที่ปิ๊กได้โรยไว้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ปิ๊กเป็นคนที่ปลูกผักชีไม่ขึ้นนะคะ แต่ถ้าแรกๆเราหว่านเมล็ดแบบนี้นะคะ เขาจะขึ้นดีมากค่ะ แต่ถ้าปิ๊กแยกเขา ไปปลูกนะคะ ลำต้นจะเน่าหมดเลยค่ะ เป็นคนที่ปลูกผักชีแล้วไม่ได้กินเลยค่ะ เดี๋ยวรอบนี้ปิ๊กลองไว้เขาแบบนี้นะคะ จะไม่ย้ายเขาไปปลูกที่อื่นนะคะ ดูว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีแค่ไหนนะคะ ปิ๊กจะพาไปชมขึ้นช่ายค่ะ วันก่อนปิ๊กให้ดูไป รอบหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้งามมากๆเลยค่ะ เต็มบ่อซีเมนต์เลยค่ะ นี่คือขึ้นช่ายของปิ๊กนะคะ ปิ๊กปลูกผักชีไม่ขึ้นแต่ขึ้นช่ายนี่ปิ๊ก ปลูกได้งามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ เต็มบ่อซีเมนต์เลย วันนี้ปิ๊กก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ